ป้ายเตือนคุณอาจไม่ต้องกังวลแต่ Windows 11 ยี่สิบห้า เอช สอง มีปัญหา สี่ อย่างที่ผู้ใช้ส่วนใหญ่อาจไม่รู้ Microsoft ได้ปล่อยอัปเดต Windows 11 ยี่สิบห้า เอช สอง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า แต่การตรวจสอบพบว่ามีปัญหาเล็กน้อยที่อาจทำให้บางฟีเจอร์ทำงานผิดปกติอย่างไรก็ตามบริษัทชี้แจงว่าปัญหานี้ไม่กระทบผู้ใช้ทั่วไป และกำลังพัฒนาวิธีแก้ไขในอนาคต หนึ่ง เล่นไฟล์ที่ถูกป้องกันด้วย ดี อาร์ เอ็ม ไม่ได้ Microsoft ระบุว่ามีข้อผิดพลาดเกิดกับ Enhanced Video Renderer ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเล่นไฟล์ที่มีการป้องกันด้วย ดี อาร์ เอ็ม เช่น ดี วี ดี หรือ Blu-ray แม้ว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Netflix จะไม่ได้รับผลกระทบแต่ผู้ใช้ที่ใช้งานแอปเก่าอาจเจอปัญหาเช่นวิดีโอหยุดเล่นเองหน้าจอจอดำ หรือข้อความลิขสิทธิ์ผิดพลาดทางบริษัทจะแก้ไขในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า สอง ติดตั้งไฟล์ เอ็ม เอส ยู ผ่าน ดับเบิลยู ซี ไม่ได้ ผู้ใช้ที่เคยอัปเดต Windows ยี่สิบสี่ เอช สอง แล้ว พยายามใช้ ดับเบิลยู ซี Windows Update Standalone Installer อาจเจอข้อความแสดงข้อผิดพลาด Error Bad Path Name ซึ่งทำให้ไม่สามารถติดตั้งไฟล์ เอ็ม เอส ยู ได้แต่ปัญหานี้มักเกิดกับผู้ใช้ในองค์กรมากกว่าทาง Microsoft ยืนยันว่าจะแก้ไขในอัปเดตถัดไป สาม ใช้ เอส เอ็ม บี วี หนึ่ง ไม่ได้นี้หมอหลังจากอัปเดต Windows ยี่สิบห้า เอช สอง โปรโตคอล เอส เอ็ม บี วี หนึ่ง ที่ใช้สำหรับแชร์ไฟล์ผ่านใน BIOS over ที ซี พี ไอ พี จะไม่ทำงาน ได้วิธีแก้ไขชั่วคราวคือเปิดพอร์ต ที ซี พี สี่ร้อยสี่สิบห้า เพื่อให้ระบบใช้การเชื่อมต่อแบบ ที ซี พี โดยอัตโนมัติอย่างไรก็ตาม Microsoft เตือนว่า เอส เอ็ม บี วี หนึ่ง ไม่ปลอดภัย และควรเปลี่ยนมาใช้ เอส เอ็ม บี วี สอง หรือ วี สาม แทน สี่ Media Creation Tool ใช้บน อาร์ม หกสิบสี่ ไม่ได้ ผู้ใช้ พี ซี ที่ใช้ระบบ อาร์ม หกสิบสี่ จะไม่สามารถใช้ Media Creation Tool เพื่อสร้างไฟล์ติดตั้ง Windows ยี่สิบห้า เอช สอง ได้ เพราะเครื่องมือนี้ออกแบบมาเพื่อใช้กับ พี ซี ที่ใช้ ซี พี ยู ประเภท เอ เอ็ม ดี หรือ Intel เท่านั้น ทางบริษัทแนะนำให้ใช้ พี ซี ที่รองรับได้แทน หลอดไฟฟ้าสรุป แม้จะมีปัญหาสี่อย่างแต่ Microsoft ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผู้ใช้ทั่วไป และมีแผนแก้ไขเร็วๆนี้ใครที่กำลังจะอัปเดต Windows 11 ยี่สิบห้า เอช สอง ยังสามารถทำได้อย่างสบายใจ มุติกระดาษหัวเหลี่ยมคำถามท้ายสุด คุณคิดว่าปัญหาเหล่านี้จะส่งผลต่อการทำงานประจำวันของคุณหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้นะ ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม